สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ อุ๊บวิริยะเผย มีอัศวินขี่ม้าขาว มาช่วยพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้ว มวยถูกคู่มันแน่ดราม่าอีก เผยอัศวินขี่ม้าขาว อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง สุดทน คนที่เข้ามาด่าตัวเอง โดยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าตัวได้มีการโพสต์ ถึงคนที่เข้ามาด่าด้วยว่า ผู้ที่ด่าฉัน โชคดีสิบคน เตรียมหมายจับได้เลย ตัวฉันมีมูลค่านะคะ อย่าลืมเตรียมเงินนะคะ คนละห้าแสนด้วยนะ แล้วเจอกัน พร้อมทั้งยังมีการโพสต์อีกว่า เตือนแล้วนะ พวกเขาหอนเก่ง เข้ามาด่าฉัน อยากลองดีก็เชิญ ไม่มีการขอโทษ ล่าสุดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักปั้นมือทอง ได้มีการโพสต์ถึงคดีของน้องชมพู่ โดยว่า มีอัศวินขี่ม้าขาว มาช่วยพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้ว มวยถูกคู่มันแน่ งานนี้ รอประกาศเป็นทางการ ขณะที่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ไม่มีความมัน ความสะใจ ในคดีอาชญากรรมนะพี่ มีแต่ความสูญเสีย และน่าสงสาร สาธุ ท่ามกลางดราม่าถกเถียงกันอีก โดยมีหลายคนเข้ามาคาดเดา ถึงอัศวินม้าขาว ที่พี่อุ๊บได้มีการพูดถึง อาทิ น่าจะเป็นท่านทนาย อนันต์ชัยชัยเดช ค่ะ ท่านนี้ผ่านคดีดังๆมาเยอะค่ะ เห็นว่าท่านจะมีการลงช่วยค่ะ ฟาดปวีณาอยู่หมัดมาแล้วค่ะ ท่านเก่งกระดูกเหล็กกล้า ขณะที่หลายคนก็เข้ามาสอบถามว่า จริงหรือเปล่า บ้างก็มีการคาดเดากันไปต่างๆนานา ว่าเป็นทนายเดชาบ้าง เป็นต้น ส่วนทางด้านของนายชัยพลได้มีการประกาศให้รางวัล หนึ่งแสนบาท คนนำจับคนร้ายที่ทำกับน้องชมพู่ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา นายชัยพลได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อ โดยมีการระบุว่าการออกนอกพื้นที่จะต้องมีการแจ้งและวิดีโอคอลแจ้งให้กับทางเจ้าหน้าที่แต่ไม่ทำให้การใช้ชีวิตลำบากที่เข้าสู่กระบวนการในการต่อสู้คดี ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าหลังจากที่นายชัยพลและเต็นกำลังสัมภาษณ์สื่อเสร็จสิ้น มีชายคนหนึ่งตะโกนว่ามีหนึ่งคำถามที่จะถามนายชัยพลยังจะให้เงินรางวัลนำจับคนร้ายที่ทำกับน้องชมพู่อยู่ไหมนายชัยพลตอบว่าในส่วนของผมก็ยังให้อยู่ ระหว่างนั้นนายประยูรขันขาวได้มีการเดินทางมาจากมีนบุรีกรุงเทพตั้งใจที่จะมาถามคำถามด้วยตัวเองว่าความตั้งใจของนายชัยพลที่จะมีการมอบเงิน หนึ่งแสนบาทในคดีนี้ยังเหมือนเดิมหรือไม่นายชัยพลก็มีการตอบว่าในส่วนตัวยังคงยืนยันว่าจะให้เงินในการช่วยเหลือคดีของน้องชมพู่หรือกลุ่มคนที่มีการแจ้งเบาะแสคนร้ายจะไม่มีการเอาเงินคืนกลับมาเพราะต้องการให้คดีนี้คืบหน้าจับคนร้ายได้หลังจากที่นายประยูรมีการตอบกลับมาว่าโอเคผมชื่อประยูรขันขาวผมรู้ว่าคนร้ายเป็นใครนอกจากนี้นายประยูรขันขาวให้ข้อมูลว่าสิ่งที่ตนเองต้องการบอกเกี่ยวกับคดีนี้ว่าคนร้ายคือใครอยู่ภายในกระดาษ เอ สี่ สีขาวซึ่งกระดาษใบดังกล่าวได้มีการส่งให้พนักงานสอบสวนโรงพักสถานีภูธรกกตูมแล้วระบุว่าเรียนทีมสืบสวนสถานีภูธรกกตูมที่เคารพข้าพเจ้านายประยูรขันขาวได้รายละเอียดจากอมรินทร์ทีวีว่าการเผาศพน้องชมพู่มีอาหารน้อยนั่นแสดงว่าน้องได้มีการเสียชีวิตระหว่างที่มีการรับประทานอาหารซึ่งพ่อและแม่จะรู้เรื่องซึ่งพยายามซ่อนเร้นอำพรางศพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและโยนความผิดให้กับคนอื่นแท้จริงแล้วศพของน้องถูกซ่อนอยู่ในบ้านคือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาสามนาฬิกา มีข่าวว่า พ่อแม่ได้ขึ้นเขาไปตามหาลูก แท้จริงแล้ว ออกไปเอาศพไปวางบนหินอย่างระวัง ไม่ให้สัตว์อื่นมากิน พร้อมทั้งมีการทำความสะอาดศพอย่างดี จึงเรียนมาเพื่อทราบ หลังจากที่มีการโชว์ข้อความดังกล่าวให้กลุ่ม YouTube ดู ทีมข่าวได้มีการเดินเข้าไปพูดคุยกับนายประยูร โดยมีการสอบถามว่า รู้ได้อย่างไรว่าคนร้ายคือใคร เจ้าตัวได้มีการอ้างว่า มีการวิเคราะห์จากการนำเสนอข่าวจากอมรินทร์ทีวี ใช่หรือไม่ นายประยูรตอบว่า ใช่ เพราะมันคือสิ่งที่สื่อนำเสนอ ตนเองดูข่าวก็รู้แล้วว่า ใครคือคนร้าย และตนเองก็ได้มีการอ่านรายงาน พร้อมกับวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้ว จึงเชื่อมั่นแบบนั้น และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เฟซคุณสรยุทธ์ไลฟ์สด คุยกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ สะเทือนแรงเพราะเรื่องคดีล้วนๆ เอาจนทนายผู้ต้องหา ขู่แบบนิ่มๆกับ ช่วงนี้คุณสรยุทธ์ทำผิดอะไรไม่ได้อีก หวั่นไหวในหลักฐานของตำรวจ ว่ามีอะไรบ้าง พวกเราขอให้มั่นใจ ตำรวจชุดรับผิดชอบดี มีสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกต สื่อทีวียังอยู่ครบ ปกติเหลือทีมเดียวก็ได้ นี่ยังมี สองถึงสาม ช่อง คงไม่ใช่ คดีบุกรุกป่าสงวนแน่ พ่อแม่น้องสมควรมีทนายไว้ให้คำปรึกษา การที่มีโลกโซเชียลคุกคามจาก เอฟ ซี ของชัยพลไหม ผิดข้อกำหนดของศาลไหม ในการประกันตัว นี่แหละ พ่อแม่ต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย มีการหวั่นไหวให้เห็น กรณีของคุณสรยุทธ์มีการไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก